การกรีดไพ่ขั้นตอนแรก ให้เรานะ ให้อันนี้นะ ปึ๊บ ให้มันตรงกันอย่างนี้ เราก็จะให้มันเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้ทางเดียวกัน มันก็จะได้หันไปทางเดียว และให้เรานะ เอานิ้วโป้งขึ้นมา ให้เราทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ปุ๊บ จากนั้นให้เราเอานิ้วโป้งขึ้นมา แล้วก็ อุ๊ย ร่วงเลย กรีดไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนกรีด เขาเริ่มฝึกก่อน กรีดไม่เป็น โอ้ย แป๊บนึงนะ อยากละ มีแต่คนยิง แล้วก็ทำอย่างนี้ นี่ก็กรีดไพ่นี่ แล้วก็เอาเข้ามาอย่างนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการกรีดไพ่ โอ้โห ง่ายนิดเดียว